วันนี้เราจะมาเก็บผักบุ้งเต็มเลย อันนี้มันเป็นผักบุ้งอะไรอะปะ
เก็บไปแล้ว ผักบุ้งไทย
ผักบุ้งไทย
ต้องเก็บตอนเช้าสายๆแล้วมันจะดำหมด
ตอนนี้เรามาเก็บกันก็แปดโมงแล้ว เขาต้องเก็บตอนเช้าๆใช่ไหม
ใช่
เพื่ออะไรนะ
มันจะได้ไม่ดำ
มันจะได้ไม่ดำ
ถ้าเราเก็บสายอะ
ตอนนี้มันดำยัง
เนี่ยเริ่มแล้ว
เริ่มดำแล้วใช่ไหม
ถ้ามันเพราะว่าผักบุ้งพวกนี้มันจะเป็นอย่างนี้
ดูเยอะมาก แม่บอกว่าผักบุ้งอันนี้เราแค่โยน
ใช่
โยนเขาเรียกโยนรากมันเนาะ
มันก็ขึ้นแล้ว
โยนรากมันก็ขึ้นเลย ปกติเขาก็ทำแบบนี้กันอยู่แล้วปะ
ใช่ มันจะขึ้นตามธรรมชาติอ่ามันจะขึ้น
มันปลูกง่ายมากเลยอะ หรือว่าแล้วแต่พันธุ์ หรือว่ามันเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดแหละผักบุ้ง
แค่โยนรากเองเหรอ
แค่เอามาวางวาง
ดูดิ นี่คือ
ฝัง
นี่คือผักบุ้งหมดเลยนะเนี่ย แค่โยนรากทิ้งไว้เฉยๆ แต่ว่าก็ต้องมีน้ำด้วยไหมเกี่ยวไหม
นี่นะ มีสิรดน้ำแต่อันนี้มันขึ้นธรรมชาติ
เราเรารดน้ำในนี้
มันขึ้นธรรมชาติปลอดสารพิษ
อันนี้ปลอดสารพิษแน่นอน
แกงก็ได้ผัดก็ได้นี่คือ
เออ อย่างเยอะ
ฮะ
เออเก็บใส่ถุง
เก็บตรงนี้ก่อน
แบบไหนที่มันอ่อน เขาดูยังไงอ่ะ
เนี่ย นะยอดมัน
ยอดมันอะเหรอ ไหนขอดูหน่อย
ยอดขาวๆอ่า
มันจะออกขาวๆเหรอ
ใช่ยอดขาวมันจะอ่อน
ถ้าทำไมเราถึงจะต้องแบบเก็บยอดตรงนี้
ก็
มันจะอ่อนมันจะ
มันจะอ่อนใช่
มันจะไม่แข็งเกินไปเวลากินใช่ไหม
จะไม่แข็งใช่ใช่ใช่เขาจะใช้ยอดอ่อนมัน
แล้วทำไมเราถึงต้องเก็บตอนเช้า เพราะว่าถ้ามันมีแดดเยอะกว่านี้มันจะ
มันจะแดง
อ๋อมันจะแดงทำให้มองไม่ออกเฉยๆ
มันจะแดงนะ
หรือว่า
ใช่ พอพอมันแดงแล้วมันก็เหมือนแบบมันแก่ถ้ามันอ่อนอย่างนี้มันคือว่ามันอ่อนมันจะเห็นว่ามันอ่อนแล้วมันขาว
อ๋อ หมายถึงว่าถ้าสมมติว่ามันมีแดดแรงๆ เราก็ไม่รู้ว่ามันอ่อนหรือมันแก่ใช่ไหม
อืม ใช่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 
อ๋อ นึกว่าเราสามารถแบบ
มัน
ใช้ได้หมดเลย แต่จริงๆเรา นี่ดู อันนี้
ถ้าหากเก็บตอน
หนอนเจาะใช่ไหม
มันจะ
หนอนเจาะปลอดสารพิษ
หนอนจะกินถ้าฉีดยาหนอนไม่กินแต่เรา
ไม่คิดว่าผักบุ้งจะปลูกง่ายขนาดนี้ แค่ แค่โยนไปก็
<laughs> ขึ้นขึ้นแล้วอืมขอให้มีน้ำแฉะๆชื้นๆหน่อย
ขึ้นเลยนะฮะ แต่ต้องแบบอยู่ที่ดินด้วยหรือเปล่า
อืมก็อยู่ที่ดินด้วย
อยู่ที่ดินอยู่ที่น้ำอะนะ
ชุ่มชื้นอ่ะเนาะ
เดี๋ยวไว้มีโอกาสต้องลองแบบปลูกแบบจริงจังแบบลองเพาะดูว่ามันจะออกมาสวยกว่านี้หรือเปล่า
ได้สวยสิ
อันนี้คือปล่อยทิ้งแบบ ปล่อยแบบรากเอามาทิ้งเลยอะ โยนทิ้ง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 ไว้ พอมันมีน้ำมีอะไรสักพักหนึ่งเขาเรียกไงนะมันจะออกราก
มันจะออกมา
มันจะออกรากแล้วไปเกาะดินเองนะฮะ
มันก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ เก็บกินได้ไม่ต้องซื้อเขา
นี่คืออยู่หลังบ้าน จริงๆเรามีสองฝั่งเลยใช่ไหม ผักบุ้งเนี่ย มีฝั่งตรงนั้นอีก มีใครปลูกผักบุ้งอยู่หรือเปล่า อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าปลูกยังไง เดี๋ยวเอาเทคนิคไปใช้บ้าง
ที่จะผลได้แจ้ง
เยอะมาก เยอะจนรกไปหมดเลย
เต็มเลย
เนี่ยที่เห็นนี่คือแบบเต็มไปด้วยผักบุ้งทั้งนั้นเลยนะทุกคน
เก็บทีก็พอกินแล้ว
เราปลูกไว้แค่สำหรับกินนะฮะ เราไม่ได้ปลูกไว้ขาย
เป็นครอบครัว
พอยัง
นะแค่นี้ก็พอละ
มีแบบอันไหนแก่
อุ๊ยยิ่งแก่แล้ว
ลองลองชี้ให้ดูหน่อยแบบไหนที่ไม่ควรเก็บแล้วก็ไม่ไม่เก็บอย่าเก็บ
เนี่ย เนี่ยมันแก่เนี่ยมันมันก็ไม่แก่หรอกแต่มันตั้งเฉยๆมันจะมีดอก
อย่างนี้คือมันแก่ มันเป็นยังไงนะ
มันตั้งมันยังไม่เลื้อย
คำว่ามัน ตั้งคือ
มันเลื้อยคือมันเยอะไงมันจะแน่นมันก็จะพุ่งหาแดดน่ะมันก็จะตั้ง
มันจะวิ่งหาแดดเหรอ
อ่ามันจะยื่นออกมาให้พ้นน้ำได้รับแดดรับแสงแดดเป็นผักบุ้งเลื้อยมันต้องการแสงแดดให้มันออกมามันหนาไปด้วยเนาะ
อืม
มันหนา
ช่วงนี้เราอยู่กันแต่สวนผลไม้เรายังไม่มีเวลามาดู <laughs> สวนผักเลยนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เกษตรกรเขาไปเน้นเก็บผลไม้กันก่อนนะฮะ เดี๋ยวก็จะเข้าหน้าฝนแล้วเนาะ
น่าสวยงามมาก
งามกว่านี้
งามหน้าฝนงาม
<laughs> รกกว่านี้
หน้าฝนจะรกกว่านี้
<laughs> มันจะรกกว่านี้ โอเค เดี๋ยวเราไปทำอะไรนะ ผัดผักบุ้งกัน
ทำผักบุ้ง
ลอยฟ้าได้ไหม
อุ้ยไม่เอา
ต้องแบบลอยฟ้าแบบที่เขาทำ
เราโยนไม่ได้เรารับไม่ได้
<laughs> โอเค
ไฟแดงก็ได้แกงส้มก็ได้